ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับอาคมอีกแล้วนะครับ วันนี้พามาชมเจ้า Honda HRV นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นรองท็อปนะครับ เป็นรุ่น E Limited นะครับ ลูกค้ารถปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ เป็นรถสีบรอนซ์เงิน สภาพโดยรวมถือว่าสวยเลยนะครับ ราคาตั้งไว้อยู่ที่ หกแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ลูกค้าประวัติเครดิตดีนะครับ สามารถจัดเต็มได้เลยนะครับ ช่วงนี้เดือนนี้นะครับ จัดโปรโมชั่นนะครับ ฟรีทุกค่าใช้จ่ายนะครับหนึ่งเลยนะครับ ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งนะครับสองฟรี ค่าโอนทะเบียนนะครับสามฟรีค่าจัดไฟแนนซ์นะครับ ลูกค้าไม่ต้องใช้เงินออกรถได้เลยนะครับ ลูกค้าขึ้นอยู่ที่เงื่อนไขและรายได้ของลูกค้าด้วยนะครับ สอบถามเงื่อนไขการจัดไฟแนนซ์มาได้นะครับ เบอร์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด สาม ห้า สอง สาม หก แปด นะครับ เดี๋ยวไปดูรถกันเลยนะครับครับ เดี๋ยวมาดูรถรอบคันกันเลยนะครับ ตัวนี้มาพร้อมชุดแต่งรอบคันนะครับ เป็นรุ่นรองท็อปแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ ราคาป้ายแดงอยู่ที่หนึ่งล้านห้าหมื่นบาทนะครับ ตัวนี้ เป็นตัว E Limited นะครับ เหมือนตัวท็อปทุกอย่างเลยครับ ต่างกันที่ตัวหลังคาสลูปนะครับ ครับ เดี๋ยวมาดูปียางนะครับ ยางมิชลินนะครับ ขอบ สิบเจ็ด นะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ โอ้ยางยังใหม่อยู่เลยนะครับ ลูกค้าใช้งานได้อีกนานครับตัวนี้ เป็นรถสีบรอนซ์เงินนะครับ ตัวนี้ สวยมากครับ รุ่นนี้นะครับรองรับน้ำมันนะครับ เก้าหนึ่งเก้าห้า อี ยี่สิบ อี แปดห้า แล้วนะครับ เป็นเครื่อง iVTEC นะครับ ลูกค้า สวยมากครับคันนี้ เจ้าของมือเดียวนะครับคันนี้ ครับเดี๋ยวมาชมห้องสัมภาระท้ายนะครับ ภายในถือว่ากว้างเลยนะครับ ตัวเบาะแถวสองนะครับ สามารถพับได้นะครับ ตัวนี้ตัวบังแดดนะครับ ติดเพิ่มมานะครับ ตัวนี้ ราคาแพงอยู่นะครับ ตัวนี้เดี๋ยวมาดู ตรงอ่างกระทะนะครับ ตัวนี้เดิมๆเลยนะครับ ไม่มีอุบัติเหตุมานะครับ มั่นใจได้เลยนะครับ รถทุกคันที่โชว์รูมเรานะครับ เราคัดสภาพมาให้ลูกค้านะครับ เดี๋ยวมาดูภายในนะครับ ภายในเป็นเบาะหนังนะครับ ตัวนี้เบาะหนังตัวนี้เป็นอ่าติดตั้งมาจากโรงงานแล้วนะครับ ลูกค้า เดี๋ยวมาชมด้านหน้านะครับ ตัวเบาะคนขับนะครับ ปรับไฟฟ้าแล้วนะครับ ตัวนี้ ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ ออปชั่นถือว่าครบเลยนะครับ ตัว HRV ตัวรองท็อปนี่ครับ มาพร้อมฟังก์ชันบนพวงมาลัยนะครับ Paddle Shift นะครับ Cruise Control นะครับ เบรกมือไฟฟ้านะครับ เบรกโฮนะครับ หน้ามาพร้อมหน้าจอแล้วนะครับ มีกล้องถอยหลังแล้วนะครับ หน้าอ่าตัวแอร์จะเป็นระบบ touch screen แล้วนะครับ มาพร้อม push start นะครับ ออปชั่นถือว่าครบเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูเลขไมล์กันนะครับ เลขไมล์อยู่หนึ่งแสนสองหมื่นสี่พันกิโลนะครับ ถือว่าไมล์ไม่เยอะนะครับ หน้าจอลองอ่าสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับ มีกล้องถอยหลังนะครับ มองข้างหลังได้เลยนะครับ ใครมองหา HRV อยู่นะครับ ต้องคันนี้เลยนะครับ สวยมากครับ ครับ เป็นไงบ้างครับ เล็กพาชมรถรอบๆคันแล้วนะครับ สภาพโดยรวมถือว่าสวยเลยนะครับ ลูกค้าคนเก่าดูแลเป็นอย่างดีนะครับ เข้าศูนย์เช็คระยะตลอดนะครับ ลูกค้าครับ ตัวนี้นะครับผ่านการตรวจเช็ค สองร้อยสิบ รายการแล้วนะครับ ผ่านการขัดเคลือบสีรอบคันเรียบร้อยนะครับ ลูกค้าลูกค้ามั่นใจได้เลยนะครับ ซื้อรถยูสคาร์มั่นใจก็คือที่โชว์รูม Honda ยูสคาร์เราเลยนะครับ ลูกค้าครับ โชว์รูมเปิดทุกวันทำการนะครับ เปิดอ่าจันทร์ถึงอาทิตย์เลยนะครับแปดโมงครึ่งถึงหกโมงเย็นนะครับ โชว์รูมอยู่ตรงปากซอยพัฒนาการ สามสิบ นะครับ ยังไงสอบถามรายละเอียดเข้ามาก่อนได้นะครับ นอกจากจะขายรถแล้วนะครับ เรามีรับซื้อรถเข้าด้วยนะครับ ปิดไฟแนนซ์ให้ภายในวันเลยนะครับ เงื่อนไขนะครับ ถ้าลูกค้าไม่สะดวกเข้ามาโชว์รูมนะครับ แอดไลน์แล้วก็ส่งรูปรถนะครับ ส่งสำเนาทะเบียนรถนะครับ รอบคันนะครับ แล้วก็ส่งมานะครับ เดี๋ยวทางโชว์รูมเรานะครับ จะประเมินราคาคร่าวๆให้นะครับ ถ้าราคาใกล้เคียงกันนะครับ เดี๋ยวทางโชว์รูมจะส่งเจ้าหน้าที่ไปดูรถที่บ้านเลยนะครับ แล้วก็ปิดไฟแนนซ์ให้ณวันนั้นเลยนะครับ ลูกค้าครับ ยังไงฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เพจซัมมิทฮอนด้ายูทคาร์เราด้วยนะครับ สวัสดีครับ